เน็ตเวิร์กฝากร้านคาราวานร้านเด็ด ครบทั้งความสุข ครบทั้งความอร่อย เด็ดกับคาราวานร้านอร่อยร้านของกินของใช้ในงานแซบกับคาราวานคอนเสิร์ตที่ศิลปินยกขบวนไปแจกความบันเทิงฟรีๆไม่ว่าจะเป็นตัชนะชัย
จึงบอกลาพอถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก
กวางจิรพันธ์
เพราะว่า ฟ้าสั่งฟ้าสั่งให้เกิดมา เจ้า
โฟกัสกิติคุณ
สาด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  สาดความคิดห่อเสียแน่
นิ้งปัทมา
เอาสามหัวแรกจะไปบ่ได้ยอดตาพอได้ลืมเงาหน้าคนมามักลาย
เตวิท
จำได้ไหม ว่าใคร ที่อยู่ข้างเธอในวันนั้น
ฟอร์มชนพิพัฒน์
ผมยังไม่ดัง ไม่เด่นเปอร์เซ็นต์มีน้อย
สันวงศ์สะท้อน
อยากบอกว่ารักแต่จนยิ่งนักฐานะทางบ้าน
รำไพแสงทอง
มือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่
มนต์สิทธิ์คำสร้อย
เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
เวียงนฤมล
บ่จำบ่จือจากหน่อยแน่บ่ต้องเสียงปูนะคะนั้นนอนกเจ้าก็สัญญาคือคือ
เบียร์พร้อมพงษ์
อยู่กับอายแค่เหตุตามหน้าที่แต่ใจนี้ที่จากเป็นอยู่มองใด
พร้อมกับดีเจสวยหล่อของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก และนี่คือบรรยากาศของงานเน็ตเวิร์กฝากร้านคาราวานร้านเด็ดเด็ดกันตั้งแต่วันพุธที่หนึ่งถึงวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนห้าวันเต็มๆที่เซ็นทรัลโคราชจังหวัดนครราชสีมาความอิ่มอร่อยความสนุกสนานความสุขเต็มๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหดีใจจังเลยที่ได้มาโคราชเนี่ย ครั้งที่สองแล้วรอมาเก้าปีแล้ว
นานมากเนาะ
อยากมาเห็น
อยากมาเห็นใคร
คนชื่อนางฟ้า
อยากมาเห็นคนชื่อนางฟ้าติดช่วงที่นางฟ้าพิเศษเหรอ
เห็นเขาบอกว่า
ว่ายังไง
เขาสวยกว่าใครในโลก
เหรอ กว่าใครในโลกด้วยเหรอปกติแล้วเนี่ยฟังช่วงไหนมากที่สุด
คุณแม่ฟังตลอดตื่นมาเปิดเลยลูก
โอ้โหน่ารักจังเลย
อยู่ที่ทำงานก็จะฟัง
ออนไลน์ป่ะ
ออนไลน์
อ่ะออนไลน์เราก็มีเนาะ
ใช่ ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะเป็นวิทยุบ้าง
วิทยุอยากจะบอกอะไรกับพวกเราครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ก็อยากให้จัดอย่างนี้ไปอีกนานๆ
จัดรายการแบบนี้ให้ให้ยัน ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
ครับผม
ขอให้ครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ทำรายการดีๆอย่างนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณมากๆที่ให้ความสุข
ครับ
ทางด้านคลื่นทุกทุกคลื่นเนาะแม่มีความสุขจริงๆตื่นมาแม่ได้เปิดเนี่ย
ครับ
แม่รักมากเลยสวมกอดสวมเขา
และบรรยากาศความสุขสนุกสนานแบบนี้จะเกิดขึ้นใหม่ในครั้งต่อไปอย่าลืมติดตามความสนุกและความสุขได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ และขอขอบคุณคาราวานผู้สนับสนุนงานใหญ่ครั้งนี้เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทยเส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนเกรกคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศกาแฟโกลโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกลโบริสดชื่นไปกับคุณ call center ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า รองพื้นโสมโซลาปกปิดฝ้ากระจุดด่างดำพร้อมบำรุงและกันแสงแดดสวยครบจบในซองเดียวยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครผลิตภัณฑ์ฟาร์มาโกรฟาร์มาโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพและสถานที่จัดงานเซ็นทรัลโคราช